อ่ะนะครับในข้อที่หกนะครับเขาบอกว่าแม่มีส้มและแอปเปิลอยู่จำนวนหนึ่ง แม่แบ่งจำนวนส้มครึ่งหนึ่งให้นนท์และครึ่งหนึ่งให้แนน นะ แปลว่า แนนกับนนท์เนี่ยได้ส้มไปคนละเท่าๆกันเนาะ โอเค ถ้าปกติเนี่ย โดยทั่วๆไปเขาก็จะสมมุติว่าแม่มีส้ม x ผล ให้นนท์ไปครึ่งหนึ่งนนท์ก็ได้ x ส่วนสองแนนครึ่งหนึ่งแนนก็ได้ x ส่วนสอง แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันติดเศษส่วนโดยไม่จำเป็นแบบเนี้ย เราก็ตั้งให้แม่มีส้ม สอง x ผลไปซะก็ก็ได้ ถ้าแม่มีส้ม x ผลพอแบ่งเป็นครึ่งครึ่งมันก็จะเป็น x กับ x เคลียร์ปะ เออ ซึ่งครูมักจะทำแบบนั้น อ่ะ สมมุตินะครับ สมมุติให้ แม่ มีส้ม เท่ากับ สอง x ผล แบ่งส้ม ให้นนครึ่งหนึ่ง ก็คือ x ผล นะ แล้วก็ แบ่งส้ม ให้แนนอีกครึ่งหนึ่งก็คือ x ผลเหมือนกัน อ่า ต่อไป แบ่งจำนวนแอปเปิลครึ่งหนึ่งให้นนและครึ่งหนึ่งให้แนน ก็ลักษณะเดียวกัน แต่เราจะมาตั้งว่าแอปเปิลเป็น สอง x อีกไม่ได้แล้ว เพราะไม่งั้นแอปเปิลกับส้ม ถูกบังคับให้ต้องเท่ากัน ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่เท่าก็ได้ใช่ป่ะ
ตั้งเป็น
ตั้งเป็น สอง y เออ สมมุติให้ แม่ มีแอปเปิล เท่ากับ สอง y ผล นะ แบ่งแอปเปิลให้นน เท่ากับ y ผล แบ่งแอปเปิลให้แนน เท่ากับ y ผล อ่ะโอเค งั้นตอนนี้ เราเคลียร์ไอ้สองบรรทัดนี้ไปแล้วนะ เราเอาข้อมูลของสองบรรทัดนี้มาไล่เรียบร้อยแล้ว ก็มาไล่ข้อมูลต่อไปเขาพูดว่า เมื่อนนท์ กินส้มไปแปดผล เมื่อนนท์กินส้มไปแปดผล นนท์จะมีจำนวนส้มเป็นสามเท่าของแอปเปิลที่นนท์มี จากประโยคนี้มันยาวๆงั้นครูจะไม่เอาไปเขียนใหม่นะแต่ครูจะโยงลูกศรมานะ ว่ามาจากประโยคนี้นะ เมื่อนนท์กินส้มไปแปดผล เพราะฉะนั้นนนท์จะเหลือส้มกี่ผล เออ นนท์จะเหลือส้ม ย้อนกลับไปดูตอนแรกนนท์น่ะได้ส้มจากแม่มา x ผลใช่ไหมเนี่ย เมื่อกินไปแปดผลก็เลยเหลือส้ม x ลบแปดผล นะเขาบอกว่านนท์จะมีส้มที่เหลือ นะเป็นสามเท่าของแอปเปิลที่นนท์มี ส้มที่เหลือของนนท์ จะเป็น สามเท่า ของแอปเปิลที่นนท์มี เอามาทำเอามาเปลี่ยนเป็นสมการ เอามาสร้างสมการ ส้มที่เหลือของนนท์แทนที่ด้วยอะไรครับ x ลบแปด เป็นเป็นคือเครื่องหมาย is am are เป็นอยู่คือก็เครื่องหมายเท่ากับ <laughs> is am are เป็นอยู่คือเครื่องหมายเท่ากับ สามเท่าของก็สามคูณ นะสามเท่าของก็สามคูณนะครับ แอปเปิลที่นนท์มี ดูสิแอปเปิลนนท์มีแอปเปิลอยู่เท่าไหร่ นนท์ยังไม่ได้กินแอปเปิลเลยถูกป่ะ ที่โจทย์พูดอ่ะนนท์ ที่โจทย์พูดนนท์กินแต่ส้มไปใช่ไหม นนท์ยังไม่ได้กินแอปเปิลนะ แอปเปิลได้จากแม่มา y ผล เพราะฉะนั้น แอปเปิลตอนนี้ยังเป็น y นะ แอปเปิลที่นนท์มีก็แทนที่ลงไปด้วย y เพราะฉะนั้นย้ายลบแปดไปจึงได้ x เท่ากับ สามคูณ y หมายถึง สาม y ลบแปดย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกแปดเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เป็นสมการที่หนึ่งเก็บไว้ก่อน สับสนจุดไหนหรือเปล่าครับ อ่ะโอเค ถ้าไม่สับสนนะ ครูจะมาไล่ประโยคนี้บ้างแล้วนะ เมื่อแนนกินแอปเปิลสามผลบ้าง ประโยคนี้ เอาตรงนี้มาไล่ เมื่อแนนกินแอปเปิลไปสามผล เพราะฉะนั้นแนนจะเหลือแอปเปิลแค่ไหน โอ้ย ยังมีไหมนี่ <laughs> สีน้ำตาล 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 มันพอจะแทนกันได้ป่ะเนี่ย แนนจะเหลือแอปเปิล เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สาม y ลบ
y ลบสามนะ เนี่ย แนนได้แอปเปิลจากแม่มา y ผลใช่ไหม เมื่อทานไปสามผลก็เลยเหลือ y ลบสาม อ่ะนะ เขาบอกว่า เมื่อทานไปสามผลนะ เมื่อแนนทานไปสามผล แนน จะมีจำนวนส้มเป็นสี่เท่าของแอปเปิลที่เหลือ แนนจะมีจำนวนส้มเป็นสี่เท่า จำนวนส้มของแนนจะเป็นสี่เท่าของจำนวนแอปเปิลที่เหลือ จำนวนส้มของแนนจะเป็น สี่เท่า ของจำนวนแอปเปิล ของจำนวนแอปเปิล ที่เหลืออยู่ของแนน จำนวนส้มของแนนแทนที่ด้วยอะไรลงไป ในเรื่องราวเนี่ย แนนกินแต่แอปเปิลไปใช่ปะส้มยังไม่ได้กินเลยเนาะ เนี่ยแนนได้ส้มจากแม่มา x ผลแนนยังไม่ได้กินส้มเลย เพราะฉะนั้นจำนวนส้มของแนนตอนนี้ยังคงเป็น x เป็นคือเครื่องหมาย เท่ากับสี่เท่าของก็สี่คูณ จำนวนแอปเปิลที่เหลืออยู่ แนนเหลือแอปเปิลอยู่แค่ไหนแนนเหลือแอปเปิลคือ y ลบสาม โอเค ก็ x เท่ากับสี่ คูณด้วย y ลบสามแจกแจงเลยแล้วกันนะ สี่คูณ y ก็ได้ สี่วาย สี่คูณลบสามก็เป็นลบสิบสอง นะคูณแจกแจงไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอมันแห้งก่อน นะ สี่วาย ลบสิบสอง อันนะครับเด็กๆสังเกตครับสมการหนึ่งกับสมการสองเนี่ย มันคือค่า x ทั้งคู่เลยใช่ไหม ทั้งสมการหนึ่งและสมการสอง มันก็คือค่าของ x ด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมเนี่ยมันคือ x เท่ากับด้วยกันทั้งคู่ใช่ปะ แสดงว่าตรงนี้ เท่ากับ x ตรงนี้ก็เท่ากับ x แสดงว่า สองอันตรงนี้ครับ ด้านขวาของสมการเนี้ย ล้วนแล้วแต่เท่ากับ x ด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นมันต้องเท่ากัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น สี่วาย ลบสิบสอง จะต้องเท่ากับ สามวาย บวกแปด เหตุผล เพราะ เท่ากับ x เท่ากับ x เหมือนกัน ย้ายข้าง เอาตัวแปรไว้ฝั่งนี้ สาม วาย ย้ายมาก็เป็นลบ สาม วาย ลบ สิบสอง ย้ายไปก็เป็นบวก สิบสอง นะ สี่ วาย ลบ สาม วาย ก็ได้ y แปด บวก สิบสอง ก็ได้ ยี่สิบ อ่ะ ได้ค่า y แล้วนะครับ ก็พร้อมจะหาค่า x นะ ได้ค่า y แล้วก็พร้อมจะหาค่า x นะ ทีนี้คำถามอะครับ คำถามคือเดิมแม่มีแอปเปิลกี่ผล แอปเปิลมันตัวมันเกี่ยวข้องกับตัว y หรือเกี่ยวข้องกับตัว x ย้อนกลับไปดูซิ y อย่างนี้เราเราไม่จำเป็นต้องไปหา x ก็ได้ โอเคไหมครับ แต่ถ้าจะหานะครับ เนี่ยแทนที่ y ด้วย ยี่สิบ ลงไปก็จะได้ค่า x อ่ะลองดูนะ แทนที่ y ด้วย ยี่สิบ ครับ สามคูณยี่สิบ ได้ หกสิบ หกสิบบวก แปด ก็จะได้ x เป็น หกสิบแปด โอเคไหมครับ หรือจะแทนลงไปในนี้ก็ได้ แทนที่ x ด้วย ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ได้ แปดสิบ แปดสิบ ลบ สิบสอง ก็จะได้ x เป็น หกสิบแปด พอเข้าใจป่ะ นะ โจทย์ถามเรื่องแม่มีแอปเปิลนะ เดิมแม่มีแอปเปิลมันเกี่ยวข้องกับตัวแปร y ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวแปร x เลยไม่ต้องไปหาตัวแปร x ให้เสียเวลา ที่เราตั้งไว้คือ สอง วาย ก็ สอง คูณด้วย ยี่สิบ ก็คือ สี่สิบ ผลนะแทนค่า y ด้วย ยี่สิบ ลงไปนะครับเนี่ยแทนค่า y ด้วย ยี่สิบ ลงไปอ่ะมีจุดไหนงงๆสงสัย มีไหมครับ มีจุดไหนงงๆสงสัย